นี่เนาะใส่ใส่ของระบบ ไฟ ไฟฟ้าไฟฟ้า ใส่
ไฟ ดี ซี กับไฟ เอ ซี เนาะ
เอ ซี ไฟฟ้าบ้านไฟไฟฟ้าบ้าน
ว่าเอาดิ ต้องการตะปั๊มมัน
เหรอ แล้วแล้วนุ่มเลยตอนนี้เราทำเป็นข้าวกล้องนี่พอเหมาะมาก เออดีและถ้าเป็นข้าวขาวเนี่ยไม่ต้องแช่นานฮะแค่สักยี่สิบนาทีสิบห้านาทีนี่นึ่งได้เลยครับครับปกติก็จะแช่กัน ได้อะไรบ้างครับ เอาเลยเนาะ พอแล้ว โอ้ไม่ถึงหรอกฮะไม่ถึงหรอกเดี๋ยวเพิ่มไป จะเอาสูงแค่ไหนเนี่ย อันนี้นะ
สูงไหม
ขอบคุณ
ครับครับเข้าใจอยู่ครับ มันใส่แผ่นความร้อนแบบเตารีดบ่
ดีให้จะได้จะได้เอา
คือว่ามันจะเปลืองใช้ ในยามที่จำเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเกี่ยวขาวเลย
โอเคค่ะ เต็มกว่านั้นค่ะ
ไปไปทางซอกแซกเอา
เฮ็ดเป็นเลย
ทำนาแห้ง
ก็ยัง
ไม่ต้องรอน้ำแบบไถแล้ว
ฮู้พอคร่าวๆแต่ว่ารายละเอียดลึกๆก็ยังบ่ทันนั่นปานใดยังบ่ทันได้
ตัวนี้จะ
ชัดแจ้งปานใด
ซื้อมอเตอร์มา
แม่นเว้ย
ต่อตูด
คือตัวนี้ว่าใส่ตัวนี้ก็ของใหม่
ร้องส่ง เพลงร้อง จะเท่งมงลำวงแสนเพลิดเพลินใจ
อาจารย์ครับที่ตัวใหม่ของเขาเขาจะมีตัว อะไรนะ วนวนตัวอะไรห้า สี่หนึ่งอะไรนะครับ ของเขามีไหม
ไม่รู้ตัวอะไร เกี่ยวมาตัวเล็ก ซื้อกันเอาหน่อย
แล้วแล้วว่าครับนี่
แล้วครับแล้วครับอ่านทีเดียว
อ้าวขึ้นครับ
ไอ้เพชรไอ้ บอแบทเก่า มีบอ
ขอขอขอ
บ่มีไฟไหม
ปิดปิดปิดนั่นเลยปิดปิดปิด power เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามาใส่ลองดู มีมีจักหน่อยตอนนี้เดี๋ยวให้คนออก
เป่าสุราเอาคือมันไม่
เราคัดเอาหนึ่งตัว
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวมันสายป่ะเบียร์
กาวใส
ยี่ห้ออะไรเอาเอาตัวอย่าง
เอาชนิดติดกระจกครับยี่ห้ออะไร
ไม่ใช่เขาพูดไม่รู้เรื่องต้องต้องคุยกันด้วยยี่ห้อเอาเอาหลอดไปเลยดิ หลอดตัวอย่างอยู่ตรงปาล์มน้ำมันจากในสวนเองได้โดย
วิธียกมานี่ครับผมจะบอกวิธียกครับมาหายกครับผม
แล้วก็เอาไปเติมที่กันได้
เอาทางนี้ลงก่อนครับ
ส่วนจะบีบได้
วางลงเลยวางทางนี้ลงมาเลยนี่วางมาเลยครับยกก้นกันยังจะมาทางกันมาบ่นี่ มันบ่แตกหรอกครับแตกคนที่ซ้อมเอง
เขาซ้อมเป็นแล้ว
แม่นครับ
สายสายสาย
อย่าย่านแตกครับ
เอาสายออก
ถ้าย่านแตกยังบ่ได้ซ้อมแน่นอน เฮ็ดให้มันแตกยังบ่ซ้อมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นก่อน
มือจะจับที่เนี่ยเพิ่นยกขึ้นน่ะนะมือออก
ว่ามันทับสายแห้ง
นั่นละเอามือข้างบนเจ้าเอาออกเพิ่นยกขึ้นเจ้าก็ดึงสายพวดลงมาโลด นี่แนวแนวนี่ยังผมว่างแนวนี่
มันอยู่จ่อมันอยู่จ่อ
มันทับ
นี่เอาดึงสายออกมานี่
ส่วนส่วนมันพอดีทับสายพอดีนะ
ข้างล่างมันบ่ถึงที่ละข้างล่างข้างล่างลงอีกนี่
เออขั้นซ้ำแผ่นนี่ได้อยู่
ว่านี่
มันห่างพอดี
เออตัวนี้ก็ได้ละบาท
นี่ลงไปเนาะมันบ่เฮ็ดเองเลย
เอาหัวหน้าต้องอยู่ทึ่งมันจะปฏิบัติไงสอนไง
โอ้ผมผมเฮ็ดเป็นแล้วผม
สอน
เฮ็ด
สอนผม ผมสิเบิ่งงามบาดิ
โอ้ยเฮ็ดเองตัวเองคักผมบอก
เฮ็ดแนวอื่นได้อยู่
แต่ว่าวันนี้
เอาสาย
โอ้โหตัวไป
แม่น
เออดึงลงมา
นี่ทรงแนวทรงทิศทางครับ ทรงทางนี้
อ่า
มันต้องตั้งตั้งแขนได้ก่อนครับกัน
แม่นครับ
เอาลงไปเพิ่นส่งส่งไหม
ลงทรงไหมบ่
ส่งไหม
ว่างแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วว่างแล้ว
ตัวนี้คือทับสายแผ่น
แม่นครับแค่
เป็นยังเป็นยังส่วนครัวได้อยู่
กันแดดก็ได้ตัวดี
ง่ายไปมุ่งข้างหน้า
มุ่งเถียงนาหลังคาเป็นพลังงาน
ลงมาจานไหนวะ
ติดยังนี่ปล่อยก่อนมือนั่น
คนซ่อนไปเขาสิไปหาหลักเอาทั้งแนวมุ่ง
ข้างล่างเป็นเถียงนาหลังคาเป็นพลังงาน
บ่ฮ้อนตัวละเนาะ
โอ้ยเย็นดีครับ
นิ่ม
เป็นพลังงานแสงอาทิตย์
เอามันคือสิพ่อ
ตั้งแม่นผมเลี้ยงเอาสักที
มือนี่พ่อพ่อมือนานใช่ไหมอีกครับ
ก็จะบ่รับนานสิพ่อหรอกเนาะ
แม่นครับ
เอาเฮ็ดเป็นแกนเอาสอง
เอาทำอย่างนี้ก่อนเนาะ
เออเจอตะปูแล้ว เป็นคำว่าวันนี้
เยอะมุมสูงไม่มีนะ
อ่าน่าจะให้หนูไปอยู่หลังคาเลยเหรอ
แปลว่าอะไร
เออว่าแค่นี้ละ
บ้านบ่เลิกเลยนะจังว่าบ่ครับพ่อบ่
มันไกลปานไหนล่ะ
นี่เรียกว่านี่พอดี
บ่แม่นทั้งข้างหลังมันน่ะ
พอดีราคาได้ถามว่าว่าจะถามไม่อยู่จังหรอก
ตายได้ทางไม่ให้ลงให้ยังนอ
ลงเมืองตัวเนาะ
เปิด พ่อดีเลย
ปิดปิดปิดพอดี
บ่บ่บ่เป็นหยังได้ได้ได้
ได้ครับผม
ห้องแห้งบ่ ได้
เงินเงิน
มันสิเขินสมบ่
มันตำผี
ต่ำต่ำจังได๋มันบ่ถึงตัวนั้น ห้องหัวมันเนี่ยห้องสายไฟอยู่นั่น
บ่แม่น
นะครับ
สายไฟยังบ่ได้
ใช่ครับใช่ครับ เข้าใจฝ้าว่าฝ้ามันลง
อินเวอร์เตอร์
ฝ้ามันลงที่สูงครับ
อินเวอร์เตอร์มันต่างจากนี้ยังไงคืออินเวอร์เตอร์มันมันเป็นของที่ทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เพื่อการแปลงไฟโดยเฉพาะ แต่ ยู พี เอส เนี่ยเราไปดัดแปลงมา ดัดแปลงมาจากเครื่องสำรองไฟ ซึ่งมันก็แปลงไฟเหมือนกัน แค่นั้นเองแต่เราไม่ต้องไปซื้อแพงเพราะมันซื้อถ้าซื้อถ้าซื้ออินเวอร์เตอร์นี่เป็นหมื่นแต่ ยู พี เอส เนี่ยราคามันแค่หลักพัน แค่นั้นเองเราก็จะได้ของถูกๆมาใช้หรือบางครั้ง ยู พี เอส เนี่ยถ้าตามอบตตามเทศบาลเนี่ยไปซื้อเหมามาสักสามสี่ร้อยบาทก็ได้ เราก็เอามาพ่วงแบตเตอรี่ของ ยู พี เอส เนี่ยแล้วก็ใส่กับแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็สามารถที่จะจ่ายไฟเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เอาไปเปิดทีวีเปิดเครื่องเสียงเปิดวิดีโอเปิดจานดาวเทียมดูให้เป็นทีวีได้
ค่ะค่ะแล้วเครื่องเครื่องซีลที่แบบความร้อนนะคะเป็นแผ่นความร้อนซีลผมซีลอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหมคะ
อันนั้นใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ต้องเอา ยู พี เอส ใช้ได้ครับ แต่หม้อหุงข้าวไม่ควรใช้
ไม่มี
ครับหม้อหุงข้าวไม่ควรเครื่องซีลไม่กี่วัตต์ใช้ได้ พัดลมไม่ได้พัดลมกับ ยู พี เอส ไม่ได้ เพราะมันจะคลางพัดลมเราใช้พัดลม ดี ซี สิบสองโวลต์แทน
ส่วนเครื่องปรินเตอร์นี่ใช้ได้
ปรินเตอร์ใช้ได้เพราะว่าอะไรที่คอมพิวเตอร์ใช้กับ ยู พี เอส มาก่อนแล้วเนี่ยใช้ได้หมดเลย
สิบเป็นวะ
เอาจากนี้ก็ได้
ไหมเก่ามันวะตอนนี้สิบอีกสองหนึ่งสอง
ได้สิบก็ได้
แล้วตัดเข้าไปข้อมือนี่ จุดประสงค์ตัวนี้คือตั้งห้องออกกันวะนี่
เฮ้ยเฮ้ย มาใส่มาบ่เขาได้นี่เบิ่งกันน่ะ
ห้องมันก็ดี โอ้ยยังเข้ามาแล้วตรงนี้ มันก็จะเจาะสื่อสาร
หกโวลต์เนี่ย ก็เวลาหากำลังวัตต์ก็คือเอาห้าแอมป์เนี่ยคูณโวลต์เลยสามสิบหกคูณห้าก็ได้ประมาณเกือบสองร้อยวัตต์ที่จ่ายออกจากตัวนี้นะ
อาจจะแพง
ใช่สองร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์เนี่ยปั๊มมันประมาณร้อยวัตต์เพราะฉะนั้นมันก็เหลือ เหลือก็เลยต้องเก็บแบตไว้
แบตเตอรี่
เก็บแบตเตอรี่คือคือปั๊มมันกินแค่นี้ที่เหลือมันก็ฝากแบงค์ไว้ฝากแบตเตอรี่ไว้ แต่ถ้าถ้าปั๊มกินมากกว่าแผงมันก็เบิกเบิกแบงค์หมดเบิกแบงค์หมดก็หมดแบตจบเลย ก็ต้องรอเก็บเงินอีกมันก็ตัวเงินนะ
นี่เนี่ยมันมีข้าง
มันมีข้าง
มีข้างเก็บมีข้างเก็บ ออมไว้ใส่เงาขึ้น
เรียนไฟฟ้ามาก ปั๊บทันที
แม่นอยู่ ว่าโอนว่าแอปมารุ่นบ่รู้เรื่องเลย จะทำทา
เรียนละบ่ตัวนี้
บ่รู้เลยรุ่นนี้ เรียนมากับทรงขู่ว่าแต่เนาะ เพิ่นว่ารุ่นกับหัวก่อนยิ้มซื่อๆบ่ฮู้เรื่องเลยจักอีหยังบ่จักอีหยังแอบ
ไกลได้นี่คันมีค่ารถ
นี่นี่อีกหน้าเอาย่านี่
โอ้ยพอดีแล้ว
ย้อนเห็นว่ามันย้อน
มันนี่ดึง
นี่คันขี่ไกลแห่งไปแห่งตกไกลได้นี่
คนบ่ทันดึง
อนาคตอนาคตไกล
ใหญ่บาดพับลงไม่เนียนเด้
อนาคตไกลว่าเอา
โอ้ยไกลคันมีค่ารถ
ไกลพูดไกลคนบ่ นี่ได้หลายโลดตะปูเขาบืดดอกนะ
คันคันบ่เทียบสิยึด สิย่องใจเพิ่นบ่ได้ย่องเลยนี่ วาดอย่างเดียว เอาดีนะหัวหน้านี่
เส้นนี้ลงมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเข้าเอาลงมาเส้นหนึ่ง
โอ้ยมันบ่จอด
ลงล่างเส้นหนึ่งเลย
ไอ้เล่นมือจังไรก็เอานะ
มันย่านโพด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาสายขึ้นนะครับ แยกสายออกผมก่อนเส้นหนึ่ง
ไอ้มันเล่นมือไปจักนิดนึงก็เอา
เดี๋ยว
บ่บอกนี่
อย่าเพิ่ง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 เอาสายเข้าครับ
โอ้ได้อยู่ครับบ่ได้
สั่นว่าง ขั้นกันอยู่หันได้แผ่นหนึ่ง ขั้นแผ่นหนึ่งเขาก็เลี้ยว
เกี่ยวเบิด เส้นนี้ให้ต่อ
ฮะ ตัวนี้แผ่นหนึ่งเล็กไป
โอ้ยรัดมันก็ของแม่รัดเนาะ
สีแดงครับเขาเส้นนี้เส้นเดียวเลยครับเอาเส้นสีแดงเขา เจาะเราต่อเขาเลยครับ
อ่าเมียดเมียดไปว่า
ไฟเช็คก็ใช้ปอกได้นะครับ
เวลาปอกสายให้ปอกเหมือนเราดินสอนะครับปอกง่าย
ปอกเหมือนเราดินสอ
ก็คือปาดข้างหนึ่งแล้วก็เราดินสอเข้ามาข้างหนึ่ง
บอกให้เห็นทองแดงเลยบอก
ใช่ครับถ้าไม่เห็นทองแดงเราจะต่อสายไม่สนิทครับสายจะไม่ต่อกัน คือด้านนอกเป็นฉนวน
เอาเอาซื้อซื้อนี่ได้ป่ะครับ
ซื้อขั้วมันครับตรงกับขั้ว
มันต่อถึงแล้วล่ะ
เอาเสียกเอาเอาเสียกแดงเด้อเอาเสียกแดงเด้อ
ใช้มีดปอกเลยนั่นเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย ใช้พลาเลย
โบราณ
โบราณ
อย่าไปตัดสายนะครับปอกนะครับเนี่ยทำท่าตัดกันโอ้โห
จะไปตัดเด้อปอกให้ถึงปอกให้ถึงทองแดง
ผมสาธิตให้ทำให้ดูจุดเดียวนะครับที่เหลือให้ทำเอง วิธีการปอกให้ปอกแบบนี้นะครับนี่ไอ้สายที่ให้ยาวๆที่จะมาพัน ไอ้ที่ปอกก็ปอกพอประมาณที่จะ พันได้นะครับก็จับเข้ากันแล้วรวบพันดึงแน่นๆเหมือนกับมัดข้าวนะครับ
แม่มันมัดข้าว
เหมือนกับมัดข้าวนะครับอ้าวเสร็จแล้วครับตัวนี้ให้มัดเองแล้วก็พัน
ตัวตัวนี้พันไหม เทปมาพันไหม
ต้องพันครับ
เทปดำ
ไม่เลือกสีครับขอให้เป็นผ้าเทป
สีแดงไม่เอาครับ
สีเหลืองอะไรวะครับ
แล้วแต่ครับเอาเลยครับ
ไม่ไม่กำกับสีครับ
ไม่ไม่ ไม่กำหนดสีครับแบบนี้ครับ เวลาต่อให้
มันขาดเป็นยังบ้างครับ
เป็นครับเป็นแน่นอนทำเฮ็ดยากแน่ก็เป็น ถ้าทำสูงกว่านี้จะทำงานลำบาก
มัน
ก็เลยเอา
มันเลยเสียง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใช้มือปาดเอา
เดี๋ยวมากินใหม่มากินใหม่ใส่สักหน่อยก็ดีกัน
เวลาดึงก็ดันสายขึ้นข้างบน
เวลาเวลาอย่าดึงเทปอย่าดึงกระชากสายเอาอะไรตัดก่อนไม่ดีเหรอคัตเตอร์ไปคัตเตอร์มาก่อนไหม หาคัตเตอร์มาก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพลาดเดี๋ยวกระชากสายขาด ใช่ใช่เอาคัตเตอร์มา คัตเตอร์อยู่ไหน เอาเคี้ยวปาดก็ได้เอาเคี้ยวปาดก็ได้
ได้ครับได้
ปาดปาดเทปปาดเทปพันสายไฟนะครับทุกครั้งที่ตัดเทปอย่าอย่ากระชากนะครับต้องปาดก่อนนะครับ ปาดก่อนเดี๋ยวแล้วเวลาปาดอย่าไปดึงแรงนะครับเดี๋ยวสายจะกระชากกระตุกอันนี้ดึงมานะ พอกระดึงมาขาดไม่รู้ตัวนะครับโปรดระวังนะครับพี่น้อง
ต้องให้คนหนึ่งจับไว้คนหนึ่งเขาปาด
อ่าปาดหน่อยเอาเคียวก็ได้
พันนั้นเบิดเลยมันบ่
เบิดเลย
เวลาพันอย่าดึงแรงอย่าดึงสายแดงนะครับดึงเดี๋ยวมันดึงหลุด
อย่าดึงลงอย่าโยไว้นะ
อย่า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 ดึงอย่าดึง
ต้องเอาขึ้นห้อย
อ่า
ห้อยตรงติ่ง
โยโย่
อย่าโยอย่าโย
อาจิโน่ ผู้สูงปวดเอวต่ำลง ผู้สูงเลยก้มผู้ต่ำเลยเงยจิ
สรุปแล้ว ผู้ใดหุ่นซ้ำใดเฮ็ดซ้ำนั่นนะ
แมนฟอแมน
บ่แม่นว่าหุ่นเตี้ยๆสิไปเฮ็ดสูงๆบ่ได้เด้
มันพันมาถึง
มันพันบ่ถึงงานเขาอีกเด้เนาะ
ได้คือการเฮ็ดหลังร้านเอา
ผู้สูงๆก็จะเฮ็ดเตี้ยมันสิได้ก้ม
เต็บดำเอาตัวนี้คือถอน ก็ยังตีจับอยู่
เราใช้สาย สองจุดห้า square ทั่วไปนี่แหละครับไม่ต้องดูเบอร์ แต่นี่คือสายที่เราไปซื้อพิเศษมาเพราะว่าไปซื้อกิโลมาเขา เท่านั้นเองไม่ต้องเอาอย่างนี้นะครับเพราะนี้มันของถูก
ตัวนี้เพียงใช้ฉุกเฉิน ขันอะไร เอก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  เอ้คุณคุณนี่ถ้าโซลาร์เซลล์ไม่เดินแบบนี้ไม่ใช่โซลาร์เซลล์แน่นอน ถ้าเอาคลิปอะไรมาตีไม่ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมคะ
นะ ไหนอันเดียวกัน
อ๋อตัวนั้นเป็นของเปื่อยค่ะมันเปื่อย
ว่า
มันเปื่อย
เตรียมทำฟ้าผ่าหน่อยนะเบียร์
ครับ
เตรียมไปทำฟ้าผ่าหน่อยเดี๋ยวจะทำฟ้าผ่าให้ดู
ไปคนมานานๆเรื่องนี้
รีรันรีรันเรื่อย
ของดี
นี่อย่างขนาดนี้จะพาไปไหนไปหมดแล้วเนี่ยโซลาร์เซลล์นี่จะไปปฐมเนี่ยก็จะไปแล้วเนี่ย <laughs> ยกเลิกไปเรื่อยเลย
ตอนแรกปฐมเขาจะจัดปวารณา
ใช่
ก็เขาเรียกสรุปแล้วมาบ้านเฮา จะไป
แล้วได้มาเรียนอยู่สวน
ไปไปดนดนไปดนดนไกลๆเติบไกลเติบกลับมาบ้านเฮา
<laughs>
จริงๆมันก็ได้แต่ว่าถ้าเราจะสูบน้ำเรื่อยๆเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้หม้อก็ได้หม้อแบตเนี่ยเก็บไว้สำหรับแสงสว่างหรือว่าจะไปเปิดโทรทัศน์ฉายอะไรดูกัน ตอนมีประชุมอะไรตรงนี้เฉย
ๆ
หรือจะน้ำกลางคืน หรือจะสูบน้ำตอนกลางคืน
อ๋อ
แต่จริงๆน้ำไม่ต้องสูบกลางคืนเพราะว่า
กลางวัน
คืนต้นไม้มันหลับแล้ว มันหลับนะต้นไม้มันหลับกลางคืน
กลางวันก็เหลือเฟือแล้ว
ใช่
กลางคืน
คือยิ่งมีแดดยิ่งไม้ยิ่งกินอาหารนะครับ
โอ้ยอย่างนี้เนี่ยอยู่นี่นี่เป็นองค์ความรู้ได้เลยเนี่ยใช้ใช้ให้ดูได้เลยเนี่ย
ใช้ได้
เอาโทรทัศน์เล็กมาตั้งเครื่องฉายมาได้เลย
ได้มากี่กี่แผงแล้วเนี่ย เพชรกี่แผงแล้ว
โอ้ โอ้สปาร์ใส่กันครับโอ้มันแรงกัน
เนี่ย
ช็อตคนตาย
มาดูฟ้าผ่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับมาดูฟ้าผ่า
ถ้าได้กี่แผ่นแล้วครับ
ถ้าถ้าช็อตคนนี้กระตุกไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่กระตุกวนมันต่ำ
แสงสีฟ้าเลยนะเนี่ย
ไฟแรงด้วยเปลวสีน้ำเงิน
มาดูฟ้าผ่าเปลวสีน้ำเงินนักเขียนในรัฐนะครับไม่เกี่ยวกับเรา
ไทยโพส
ไทยโพส
สีเงินเปลวสีเงินไทยโพส นับเปลว
เปียกไวแล้วมั้ง
อ้าวสีใจ
ฉีดรถแผงก็ได้ฉีดรถโซล่าก็ได้
อ๋อขอบคุณครับ
ลากไปเลยครับแต่ยางลากไปเลย
อย่าอย่ารถแผงนะ
ฉีดรถนี่ได้
ขึ้นเอา
เพชรเพชรเพชรมีแล้วเนี่ย
ต้องไปเอาปืนอีก
อะไรเล่นปืนเลยอ่ะ เล่นปืนเลย
เอาละวันนี้
มาน้ำแล้วบัตรมาน้ำบ่
นี่มันไม่เห็นแรงเลยเบียร์
มันมีแบตตรง ไปต่อผุนที่ล่ะ
อ่ะแล้วมาสูบได้นานแค่ไหนคะ
นะ
สูบได้นานแค่ไหนคะ
สูบได้ตลอดจนหมดแสงนะประมาณสักห้าโมงเย็นเนี่ย ก็คือให้มันได้มุมนี้ ตัวนี้คือเป็นเป็นการต่อน้ำโดยตรงจากแผงโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยแบตเตอรี่ก็ไม่มีนะครับต่อตรงแล้วปั๊มจุ่มอยู่ในน้ำน้ำก็จะไหลตั้งแต่ประมาณสักเจ็ดโมงพอมีแดดก็จะเริ่มไหลแล้ว แดดเริ่มมีมีมีเงาเนี่ยพอเริ่มไหลแล้ว
เอาสบู่บ่ลุง
เราจะสงกรานต์ไหมวันนี้
จะเอาใส่หัวน่ะเบิ่งและบ่น้ำอยู่ไส
น้ำมันสะอาดอยู่แล้ว
เอาสักหน่อยไหมครับ
โอ้
เย็นค่ะเย็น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 
อย่างเงี้ยมันไหลทั้งวันเนี่ยนะมันก็จะได้เยอะอยู่ เราก็ไม่
มันมันขึ้นอยู่กับปั๊มด้วย
ได้ได้ดีกว่า
ขึ้นอยู่กับปั๊มด้วยใช่ไหมคะ
ปั๊มก็มีขนาด
เฉพาะปั๊มตัวนี้ที่มันจะใช้ได้ทั้งวันโดยไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะเป็นปั๊มรถสามารถเดินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน แปด วันได้ ตลอดเวลา ก็พอเพียงที่จะทำสวนผักได้ทุกวันนะครับ
ค่ะตัวนี้ขอถามอีกทีนึงเลยนะคะไอ้ ลูกแบตกี่ลูกนะคะสำหรับปั๊มตัวนี้
ปั๊มตัวนี้ไม่ต้องใช้แบตครับ
เอ่อ
แต่ว่าที่เราต่อแบตเพื่อที่ต้องการแสงสว่างเก็บไฟเท่านั้นเอง
สามแผ่นพอไหมคะ
ปั๊มตัวนี้เริ่มต้นที่สี่แผ่นก็ก็เริ่มวิ่งแล้วครับ
สี่แผ่น สี่แผ่นสี่แผ่น
ก็เราลงทุนอุปกรณ์ปั๊มหรือแผ่นอะไรเนี่ยก็สี่แผ่นเนี่ย ก็ประมาณ สองพัน ถ้าไม่ได้ทำเองนะครับ สองพัน แล้วก็ปั๊มก็พันกว่าบาทเนี่ย คือถูกกว่าทุกปั๊มในโลกนี้ก็แล้วกันไม่มีปั๊มน้ำขนาดนี้ที่ถูกกว่านี้แล้ว แต่ปั๊มน้ำอันนี้ไม่กินไฟกินแดด แต่เราไปซื้อปั๊มอย่างอื่นก็หลายพันอยู่ ปั๊มเครื่องยนต์ปั๊มไฟฟ้าก็หลายพันอยู่ มันก็ไม่อยู่อันนี้จะถูกที่สุดแล้ว
มันจะสูบน้ำบาดาลได้ไหมนี่ครับ
น้ำบาดาลต้องใช้ปั๊มอีกแบบหนึ่งครับ ต้องเป็นปั๊มชักที่ใส่มอเตอร์เนี่ยมอเตอร์จักรยาน หรือไม่ก็ปั๊มมาอย่างนี้นะครับที่อยู่ท้ายรถเนี่ยอันนี้เป็นปั๊มน้ำบาดาล คือสูบน้ำบาดาลก็ต้องใช้ปั๊มน้ำบาดาล แต่ว่าเราเปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ใช้มอเตอร์จักรยานมาเปลี่ยน จักรยานไฟฟ้านะครับซึ่งมันถูกมันพันกว่าบาท เราไม่ต้องไปแปลงไฟอะไรเลยใช้ได้เลย ต่อท้ายได้เลย ดัดแปลงเอาดัดแปลงปั๊ม แต่ไม่ต้องดัดแปลงสีฟันเพราะว่ามันจะคดเวลาแปรงฟันก็จะลำบากดัดแปลงปั๊ม
ปั๊มตัวนี้ปั๊มตัวนี้ต่อต่อจากสิบแผ่นเนี่ยใช่ไหมคะตอนนี้คือใช้ใช้แผงโซลาร์เซลล์สิบแผ่น
ครับ
ต่อกับปั๊มตัวนี้มันไฟมันไม่แรงอะไรเกินไปเหรอคะสำหรับปั๊มตัวนี้
ไม่แรงปั๊มมันจะปรับตัวเอง คือถ้ากำลังมันออกมากปั๊มมันก็จะเร็วขึ้นอีกมันจะปรับตัวเอง ตามตามตามกำลังที่จ่ายให้มัน
มอเตอร์จักรยาน
เดี๋ยวไปใส่ต้นไม้
ทั้งหลายทั้งไวทั้งแห้ง
ได้แบตมาสามลูกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตไปเอาอยู่ครับ
มอเตอร์จักรยาน มอเตอร์จักรยานรถคันใหญ่ๆหมด
โอ้ยนี่ย่านไฟฟ้าเลย
เป็นยังไงพ่อจักรยานไฟฟ้าเป็นไงพ่อ
อ๋อแบบ
ก็สิชาร์จเป็นแบตชาร์จเข้าไป
แบตชาร์จใส่น่ะนะมันแท่นแท่นปั้นน่ะนะ
ที่แบบบ่ต้องปั้นนะบ่ค่ะ
ต้องปั้นน่ะนะ
อ๋อ ครับ
ปลาปลามัน
แล้วก็
น้ำใหม่ให้ปลาแล้วปลามันจะดิน
เบิ่งรถแน่จะเกียร์เบิ่งรถ
มันไม่ใช่ พอเราปั๊มเย็นแล้วไหลกลับมา
ต่อตัวนี้ต่อผมเป็นบ่เคยต่อ
ได้อยู่
ไม่ทีนี้
ถ้าเขาต่อบวกแค่บวกไม่ได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้ครับ มันไม่เหมาะกันเพราะบวกใส่บวกมันก็กลายเป็น สิบสอง โวลต์อันนี้เราจะต่อได้หน่วย ถ้าก็หกสิบมาชาร์จ ถ้าถ้าต่อเป็น สิบสองเอาหกสิบมาชาร์จจะไม่ดี
โทษนะคะพ่อ
โวลต์จะไม่เหมาะสมกัน
นี่คือบวกกับลบ
หกสิบกับตัวนั้นมาก
ใช่ลบของก้อนที่หนึ่งมาบวกของก้อนที่สองแล้วก็ลบของก้อนที่สองไปบวกของก้อนที่สามเนี่ยมีก้อนหนึ่ง
สูงสุดเขาทำได้หกนิ้วใช่ไหมแปดนิ้วไม่ได้มั้ย
ลบมาใส่บวก
บาดาลแปดนิ้ว
ไปเรื่อย
มันที่ว่าจะติ๊กต่อมันบ่เป็นเพราะมัน
แดดล้วนๆนะครับ
ขนาดบอกต่อ
แค่สามหม้อ ที่เหลือก็ขนานกันไปเรื่อยๆคือเอามาเอามาพ่วงอีกทีหนึ่งพ่วงชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งสามหม้อเอาชุดหนึ่งสามหม้อมาต่ออีกมันก็จะเก็บได้มากขึ้น
อนุกรมทีละสามหม้อสามหม้อแล้วมาต่อขนาน
ใช่ขนานกันได้ไม่จำกัด มันก็จะเก็บไฟได้มากขึ้น แต่เก็บได้มากขึ้นไม่ได้หมายว่ามันอยู่ที่แผ่นเลยนะแผ่นคือตัวหาเงินนะนี่คือตัวเก็บเงินนะจะบอกว่าเก็บได้มากจะใช้มากก็ไม่ได้นะเพราะว่าตัวหามีเท่าเดิมนะครับ มันต้องพอดีกันตัวหาตัวเก็บตัวใช้นะครับ ถูกไหม
สามหมอแนวใส่กลางคืนนี่ได้
โอ้ยเหลือเฟือเปิดหลอดไฟทั้งคืนได้สามหลอด สามหลอดหกหลอดก็ได้ทั้งคืนนะหลอดนีออนอย่างเงี้ยก็พอแล้ว แต่ถ้าจะใช้หลอดมากขึ้นก็ต้องเพิ่มแผง แผงนี่ถ้าหลอดขนาดนี้สองแผงต่อหนึ่งหลอดอันนี้มันห้าแผงก็ได้ประมาณสิบแผงในห้าหลอด ห้าหลอดไม่รวมปั๊มน้ำนะถ้าปั๊มน้ำไปก็จะกินไปหมดมันเหมือนเงินเลยหาได้เท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้น หรือมีเก็บ นะ พัดลมได้ ตัวนี้ถอยไปกัน
อันนี้สามสิบหกนะพี่อันนี้แผ่นโซล่านะครับ
นี่มีปั๊มอยู่นะนี่อาร์คเลย อันนั้นได้ไหม นี่ปะ
ไปเบิด โอ้แห้งปานนี้ บาด
ถ้าอยากดูพัดลม เป่าเป่าผมก็จุยได้เป่าผมหน่อยพอ
ปวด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 เห็นไหม ต้มแห้งเห็นไหม
เนี่ยเป่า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 ลูก อ่ะพอแล้วเนี่ย
ดูกันชวดชวดด้วย
โอ้ โอ้มันเป็นแนวนี้
โอ้ไฟแห้ง
ซ่อนซ่อนหมดแล้วเป็นมันนอนหมดแล้วผู้ชายก็ได้ทำ
โอ้
ไอ้ฟ้าผ่านี่มันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำไหม
ทำไมนะ
ที่เราทำนี่มันจะเกี่ยวข้องกับ
ก็มันจะบอกว่ามันมีพลังไฟออกมาจากแผงโซล่า คือแผงโซล่าเนี่ยเราเราเราแค่เอาไฟจากแผงมาเนี่ย ก็สามารถทำให้มัน arc ให้เห็นได้แล้ว คือจะเห็นว่ากำลังไฟมันมากเป็นเป็นการผ่าได้เลย
ขนาดขนาดไม่ได้จอดกันนะ
ไม่ได้จอดกัน
ดึงกันออกมา
อ่ามันก็ arc เป็นหัวเทียนนั่นเนี่ย ก็คือลวดเชื่อมนะครับเหมือนกับเราเชื่อมไฟฟ้าเนี่ย เห็นกำลังของมันว่ามันเชื่อมได้มัน test อย่างนี้มันเห็นชัดเจนกว่า นี่แดดขนาดนี้นะครับต่อตรงๆเลยไม่มีแบตไม่มีอะไร
โอ้มันจะใหม่หมดเลย
ร้อนเลยนานร้อนจับดูเนี่ย
โอ้ยมันใหม่เลยไปจับเหรียญมันใหม่
ร้อนบอกจับดูจับดูร้อนบอก จับดูร้อนบอกครับ เฮ้ยมันต้องต้องพิสูจน์ดิจะร้อนหมดตรงนี้นี่
เสื้อผู้นี้ไม่ใช่อื่น
โอ้ มันพอเป็นมันเนี่ย
ใครจูบบุหรี่ไหมมีใครจูบบุหรี่ไหม ใครสูบบุหรี่มั้ง
บ่มีครับ
คนสูบบุหรี่เขาไม่เข้ามา
น่าน่าจะจุดจุดบุหรี่ได้เนาะ
จุดบุหรี่ได้
จุดบุหรี่ได้เนี่ยใบได้ใบได้อยู่นี่เด็เด็
ไหนผมขอใบหน่อยครับ
อ๋อใบ
ผมขอบาย
ไปขนาด
แห้งยาน
แปลว่านี่ฮ้อนฮ้อนเติบมันวะ
เนี่ยต่อครบสามหกโวลต์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดจับตัว
บวก
ยืนนึกตรงหลังมันอยู่ความเป็นก้นความยืนนึกตรง
มีสายเศษอยู่ไหมเมื่อกี้ที่คมสอนตัดไหม
ใช่นั่นนะครับสายเศษนะครับเมื่อกี้ก็
มาอะไรเลย
เมื่อกี้ดูจุกยังดำไหม จุกตัวนี้นะครับจุกถ้าซื้อแบตมาจะต้องไม่มีรอยไหม้ ถ้ามีรอยไหม้แสดงว่าแบตเตอรี่มันไหม้มาแล้ว คือดำก็ดำแดงก็แดงอยู่อย่างนั้นนะครับอย่าให้มีรอยไหม้ไม่ได้อันนี้ไม่ไหม้แล้วเนี่ยโอเคใช้ได้ ดูตัวนี้ก่อนเลยถ้ามีดำๆนี่ไม่เอา แล้วก็ที่เหลือให้วัดโวลต์ดูว่าโวลต์มันโอเคไหม
วัดเลยครับ
วัด
สองร้อย
อ่า
พัดสิไปตั้งอยู่หม่องไหนเขาต้องไปน้ำกันหลายๆคน
เอาจี้ใส่จี้ใส่
ยี่สิบ
บวกลบบวกลบ
จี้ครับจี้จี้
เฮ้ยหัวมันระเบิดได้เนี่ย
ไหนครับขอดูหน่อย
อะไร
สิบ
สองจุดสี่
สิบสองจุดสี่
สิบสองจุดสี่
ถือว่าไงครับดีใช้ได้
ใช่ครับแบตเตอรี่ยัง
ถ้าถ้าถ้าต่ำ
ไฟเขาเลยนี่ไฟเขาเลยนี่
ประมาณสักสิบสิบเอ็ดนี่ต่ำนะถ้าต่ำกว่านั้นไปเลยก็ไม่ต้องเอาละ
อยากจะไปซื้อ
ใส่มอนี่เลยมอนี่เลยใช่มอนี่
ไฟไปเลยดิ
ไม่มีครับ
ตัวนี้ไม่ขึ้นครับ
โอ้ยมันบ่คือกันเนี่ยหัวนี่บ่คือ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
มา
ถึง
ใช่
ตื่นเต้น
คือคือกัน
สี่โอ้ยไวดีมากเลยครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งออก
กี้ถ้าเป็นอย่างงี้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่จุดห้า
อ๋อก้อนนี้เท่าไหร่ครับก้อนนี้
ดูก้อนนี้ก่อนครับ
อนุกรม
ถ้าต่ออนุกรมเสร็จ
โวลต์เนี่ยจะเพิ่มจาก สิบสอง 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 เนี่ยก็กลาย สามสิบหก สามสิบหก มีโซล่ามา
บวกเข้าไปนะ
ขึ้นมา สามสิบเท่าไหร่ สามสิบเก้า สี่สิบ
รับ
คูณนะ
รับต่อเลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะ
ลูกไหนพี่
ลูกของเราเปลี่ยนออกเลยเอา
ย้ายไม่ได้ต้องเอาไว้นี่ประจำเลยใช่ไหม
ย้ายได้มันไม่ใช่นายอำเภอจะย้ายไม่ได้
ขนาดนายอำเภอจะย้ายได้
ได้เพื่อจะนายกเนาะเปลี่ยนใหม่แล้ว
ทำไมถึงมีการต่อขนาด
อ๋อลูกสุดท้ายเนี่ยเอาไว้ใช้พวกเปิดทีวีไงมันจะกินแอมมาก แต่ลูกพวกนี้เอาไว้ต่อหลอดไฟก็พอเลยเพื่อน
ว่ามาไม่มีคนนอนเฝ้า
เดี๋ยวไปเห็นที่บอกเขาดีว่ามี
ผมไม่ได้บอกแต่มันมาเห็นเองนะ
ก็เขียนมาห้ามยกไป
เออ
ของเก่า
เมื่อเราติดหลอดไฟไว้อยู่เราเขียนมาห้ามยกไปนะ
เออเขียนไว้ยีดอกฉัน
นี่เก่า
ห้ามยกไปนะ โอ้ยย้ายเรามาต่อใหม่ไม่ไหวนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
คุยภาคออกคนด้วยก็จะเข้าหมอแปลงว่าใส่
ประมาณหมื่น
ประมาณห้าหกพันได้สองสามเลย
หมอแปลงนี่
หกร้อยเท่าไหร่ครับไปซื้อมา
หม้อเก่า
ให้เอามาเลย
คือไม่ใช่ตอนนี้ปั๊มขนาดนี้นะ
เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ออกจากปั๊มเป็น
เดี๋ยวไปเคลียร์เงินผมได้วันนี้
ท่อเล็กไป
หมอเก่าหมอเก่า
แปลงหมอเดียวนี่มันบ่ได้โดนประมาณสองชั่วโมง
โอ้น้ำเอียบน้ำอ้อยเพิ่น
สองนิ้วก็เต็มอยู่ครับ
มีน้ำอ้อยเพิ่น
คือความไกลไม่พูดถึงนะครับปั๊มพูดถึงปั๊มสูงหกเมตร ไปถึงวาลินนู่นถ้าเกิดวาลินอยู่ต่ำกว่านี้
เอาเอาขึ้นแทง
ขึ้นแทงได้แล้วมันไปได้ทั่วนาละครับ
เออว่าระดับ
ใช่ไหม
กำลังสวย หกเมตรกำลัง
ตั้งถังขึ้นได้หกเมตร
ดูดขึ้นน้ำดึงขึ้นใส่ถังน้ำเขาจะปล่อยน้ำ
ใช่มันอัดมันไม่ใช่ดูดมันดูดจากมันดูดแล้วมันอัดขึ้นถังในหกเมตรส่วนถังหกเมตรเนี่ยไม่ต้องถังใหญ่ก็ได้ถังร้อยลิตรพันลิตรก็ได้แล้วมันก็จะไปได้ไปได้ทั่วเลย
ตั้งถังไว้
ประปาน่ะ
เดิน ต่อน้ำเข้าสวนบ้าน
ไม่ต้องตั้งก็ได้อย่าอย่าไปคิดมากนะครับเมื่อกี้มานั่งดูสายว่าจะเอาสายอย่างเราไม่ใช่ มันไม่จำเป็นถังก็ไม่ต้องตั้งก็ได้แล้วแต่จะตั้งหรือไม่ก็เอาแค่แกลลอนวางเฉยๆก็ได้ พระเอาแกลลอนวางผูกบนต้นไม้ก็ได้นะครับ